ในเกมกอล์ฟนั้นการเล่นลูกสั้นให้ดีนะครับจะช่วยท่านนักกอล์ฟนั้นทำสกอร์ได้ หรือแม้กระทั่ง save score ครับและในปี 2022 นะฮะทาง Titleist เองนะครับก็ได้ launch เจ้าซีรีส์ตัวใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า SM9 ครับ และเชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับเพียงแค่สัปดาห์แรกนะครับที่นักกอล์ฟในทัวร์นะฮะเอา SM9 ลงไปแข่งนะครับแคมรอนสมิธครับคว้าชัยชนะเลยครับแมตช์ที่ฮาวายที่ Sentry Tournament of Champions และก็ยังมีนักกอล์ฟชั้นนำมากมายนะครับที่ใช้ SM9 ลงแข่งและประสบความสำเร็จครับ โปรไก่ครับเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลยครับเจ้าตัว SM9 ตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่ปรับปรุงหรือแตกต่างจากตัวก่อนๆไปบ้างครับ
ครับ ตัว SM9 ตัวใหม่เนี่ยเรากลับมาทำเพิ่มขึ้นมาของ CG ของมันเพื่อให้ได้ ball flight ที่ดี เราเริ่มใช้ Progressive CG กลับมาด้วย รวมกับCG
อืม
ที่ forward ของ SM8 เข้ามา
ครับ
ดังนั้นคือจุดที่เราต้องการก็คือเราต้องการ ball flight ให้พุ่งขึ้นแต่ spin สูงขึ้นอีกเหมือนกันดังนั้นการ
ครับ อืมอืม
contact ด้วยองศาที่ชันขึ้น CG ต่ำทำให้ Impact ได้ดี เรื่องที่ 2 คือ ball flight
อืม
ความสูงของมันที่ดี landing ที่ดีทำให้ลูกหยุดเร็วขึ้น เราทำให้ร่องมันมี ความคมมากขึ้น รายละเอียดของร่องมีแต่ละเส้นที่เราทำใหม่ขึ้นมาทำให้ spin สม่ำเสมอในการ control ของเวท
คือใบมันบางมากเลย
ส่วนหนึ่งอ่ะที่ได้มาจาก SM9 ก็คือเราทำ Progressive CG
ครับ
หลังจาก Impact ลูกแล้วโปรจะรู้สึกได้ว่าองศาที่ชันของเราอะ
อืม
Impact ได้ดีมากนะครับ
แต่เหมือนกับหน้าไม้พอโดนลูกแล้วมันไปเร็วขึ้นนะผ่านได้เร็วขึ้นนิดนึง
ผ่าน ใช่ครับ โอเคครับผม
โอเคนี่คือตัว 56 Bounce 8 M Grind
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ตัวแซน56เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันหนึบขึ้นเยอะเลยคือลูกมันแบบเกาะติดหน้าไม้เลย
ใช่ เพราะว่าอย่างแรกก่อนจริงๆอ่ะเรามีทังสเตนอยู่ที่ส่วนปลายของ SM8 เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นคือคอที่ยาวขึ้นมีลักษณะแตกต่างของคอแต่ละองศาครับ
อ๋อ ครับ ฮะ
ทำให้การ control รู้สึกว่ามันผ่านพื้นได้ง่ายขึ้น ความแน่นอนหรือความสม่ำเสมอมันดีขึ้นมาครับ
ครับ
ตัวต่อไปเนี่ยที่อยากให้ทดสอบก็คือตัว L Glide ครับ เราเอา CG ครับเลื่อนขึ้นมาสูงแบบ SM7 แล้วเราก็ทำให้ถ่วงทังสเตนและคอยาวขึ้น เพื่อให้มัน forward ไปข้างหน้าด้วย ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าหนึ่งคือมันบางลงและแน่นอนเลยไอ้ CG ที่โปรไก่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่ามันเปลี่ยนไปมันขยับขึ้นมา
ครับ ใช่ครับผมองศาที่สูง
ใช่ไหมฮะ องศาที่สูงขึ้นใช่
ที่เรามี bounce ที่สมบูรณ์เนี่ยโปรจะตีอยู่ประมาณสักเส้น 2 ถึงเส้น 5
อืม
ของการ Impact มันจะช่วยทำให้
ครับ
launch ต่ำใช่ไหมครับ ถ้าเราโดนสูงมันจะมีลักษณะที่เป็นไฟขึ้นมาแล้วก็ spin ต่ำเกินไปที่ควรจะเล่น
อ่า เข้าใจ
โอเค ที่เราบอกว่ามันโดนเส้น2เส้น5อะไรอย่างเงี้ยถึงเส้น5เพราะอย่างเงี้ยครับเบลมันทำงานอยู่
ครับ โอ้สอด
ใช่ครับ
ง่ายมากเลยหยุดเลย
หยุดเลย ครับผมเราจะ balance พวก CG เป็น progressive ให้เหมาะกับองศาที่ชันแล้วก็องศาที่สูงขึ้นนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวลองไปลองอีก station หนึ่งในระเบิดทรายดีกว่า
ครับ
ลูกนี้สอดดีมากเลย
L ไกลสามารถทำได้ดี
อันนี้คือเปิดแบบอันนี้คือผมเปิดแบบเต็มที่เลยนะตอนนี้เพราะว่าจุดตกมันน้อยมาก
ใช่ครับ L ไกลสามารถทำได้ดีครับ ครับ เยี่ยม
โอ้
ง่ายกว่าที่คิดโอ้โห
เอ้า ลงเลยครับ
hole in one โอ้
โอ้เยี่ยมเลย
โหครับผม
เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราอยู่ข้างๆกรีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระเบิดทรายหรือว่าการชิปนะฮะอยู่ขอบเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมสามารถที่จะ control วิถีลูก spin แล้วก็ flight ball เนี่ยรอบๆกรีนได้เป็นอย่างดีเลย
นั่นนะครับคือจุดประสงค์หลักของเราเลยถ้ายิ่งโปรทำได้ความสม่ำเสมอสูงเท่าไหร่
นะฮะ ครับ
นักกอล์ฟก็มีโอกาสที่ลดสกอร์มากขึ้นเท่านั้นถ้าเราทดสอบจากเครื่องเราจะเห็นเลยตัวเลขเนี่ยความสูงขององศาที่ชันที่สุดกับองศาที่สูงสุดตอนนี้ความสูงของลูกมันมักไม่แตกต่างกันเพราะเราต้องการที่ให้ลูกตกแล้วหยุดใช่ไหมครับมุมที่สูงเท่ากัน landing เท่ากันลูกจะหยุดได้เท่ากันเหมือนกันครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับคือครบเครื่องเลยอย่างถ้ามาที่นี่เนี่ยผม
ครับผม
enjoy ทุกครั้งที่มาได้มาพูดคุยกับโปรไก่มากเลยครับ
ใช่ครับ ของโปรชาเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่อยากเซอร์ไพรส์นิดๆไม้ของโปรชาโปรจำได้ไหมครับว่าเรา fitting กันไปเป็นทางวัฒนเกต
อ๋อ ใช่ผมมาทำ fitting ก่อนแล้วไอตัว SM9 ไงที่ทำผ่านทางออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีเลือก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
option อะไรต่างๆได้ใส่ชื่อก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมวันนี้มันมาแล้วครับ
เฮ้ยถ้าตัว custom นะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยคือเราสามารถที่จะไปที่ออนไลน์ได้นะฮะในตัวของเว็บไซต์ของ
ครับ ใช่ครับผม
Titleist
ใช่เลยครับ
แล้วก็ไปเลือกได้เลยว่าเราจะเอาสีตรงนี้ตรงที่มันเป็นปีกเนี่ยเป็นสีอะไรเราจะเอาชื่อเราไว้ตรงไหนแล้ว
ใช่ ใช่
ทีนี้หากใครสนใจนะครับที่จะทำ wedge fitting นะครับสามารถนัดมาได้ที่ Titleist National Fitting Center แห่งนี้นะครับหรือแม้กระทั่งสั่งออนไลน์ได้ครับออนไลน์นี่เราก็สามารถทำเป็น custom อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ตัวผมเข้าไปทำกับโปรไก่นะครับดีไซน์เวจที่คุณชอบในฝันออกมาได้เลยครับและยิ่งไปกว่านั้นสามารถติดต่อแล้วก็ดูข้อมูลทางด้านล่างนี้เลยครับสำหรับตารางการ
ครับผม
fitting นะครับที่อาจจะไปสนามไดใกล้บ้านคุณครับ